อะไรลูก
น้ำเย็น
เย็น น้ำมันลงยัง น้ำมันเหลือน้อยยัง ฮะ
เพื่อนลอยแล้วเนี่ยเนี่ย
น้ำมันยุบแล้วเนี่ย เมื่อวานมาเก็ตยังว่ายน้ำได้อยู่เลยใช่ป่ะ
ใช่
เล่นน้ำปะล่ะ เล่นตอนเย็นๆได้ไหม
อยาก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 เล่นตอนนี้
ตอนนี้ยังไม่ได้ ตอนนี้มันร้อนลูก
อยากเล่นน้อย
ลงไปว่ายข้างล่างไหมตรงนั้นอะ
ฮะไม่เอานะกลัว
เอาไหม จับปลาไหม ตักปลาเปล่า
ตัก
ตักปลาสิ อ่ะ ไม่ให้พี่ตัก
ว้าว
ตักปลาเลย
ขอบคุณครับ
ตักทางนี้ครับ
ฮะได้ครับ
ทางนี้ครับลูก ทางนี้
ไหนครับ
ทางนี้ครับ มีปลา
ได้ครับ
มีหรือเปล่า
อึ๊บ
มีไหม
ไปไหม
หืม
ไปไว้
ดูสิ คืออะไรนะ
ไปมา
ใบไม้ ตักปลาสิ
ไปแวะ ไปมาอุ้ยไปไปมาเนี่ย
เดี๋ยวตัวเปียกนะ
เป้า ดีไหม อึ๊บอึ๊บ